สวัสดีครับ ผมเบิ้มจาก Torque Thailand นะครับผมวันนี้เรามาทดสอบรถรุ่นล่าสุดจากทาง Hyundai นะครับผมกับ Mini MPV นะครับ ที่มีรูปโฉมที่แตกต่างและสะดุดตานะครับกับเจ้า Hyundai Stargazer นะครับผมรถ MPV หกถึงเจ็ด ที่นั่งนะครับซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็หน้าตาที่ดูแปลกใหม่นะครับผมซึ่งเป็นรถจากทางเกาหลีนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกับเจ้าตลาดอย่างเจ้า Toyota Veloz หรือ Honda บี อาร์ วี รวมไปถึงเจ้า Mitsubishi Xpander นะครับผม โดยเจ้า Hyundai Stargazer ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งในกลุ่ม Mini MPV ที่น่าสนใจนะครับ ด้วยรูปโฉมและออปชันต่างๆ รวมพื้นที่ใช้สอยแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่มีอยู่ในเจ้ารถรุ่นนี้ถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ไม่ได้ด้อยกว่าคู่แข่งในท้องตลาดเลยทีเดียวนะครับผม โดยทาง Hyundai เนี่ยตั้งใจที่จะทำรุ่นนี้เป็นรุ่นเรือธงในการเข้าไปแข่งขันกับตลาดรถ Mini MPV ที่มีการแข่งขันอย่างดุเดือดนะครับผม โดย Hyundai Stargazer เนี่ยถือว่ามีการออกแบบหน้าตาและรูปทรงที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับรถ Mini MPV นะครับผม ซึ่งถือว่ามีรูปโฉมที่ใกล้เคียงกับรุ่นพี่อย่างเจ้า Staria นะครับผม ซึ่งเป็นรถตู้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยนะครับผม โดยเจ้า Stargazer เนี่ยถือว่ามีการออกแบบเส้นสายที่ใกล้เคียงกันนะครับกับเจ้า Staria โดยไฟ ข้างบนที่เราเห็นอยู่นี้เป็น Daytime Running Light นะครับผมล้ำสมัยแล้วก็ดูโดดเด่นแล้วก็แปลกตาเลยทีเดียวรวมถึงในชุดไฟหน้าสี่ดวงนี้นะครับผมมีทำหน้าที่ทั้งเป็นทั้งไฟหรี่ไฟ Daytime นะครับผมรวมถึงไฟสูงนะครับก็อยู่บริเวณโคมไฟชุดนี้ทั้งหมดนะครับนอกจากนี้นะในชุดไฟหน้านี่จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับผมพร้อมระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมาให้อีกด้วยนะครับซึ่งถือว่ามีความล้ำสมัยเลยทีเดียวโดยในส่วนของกระจังหน้านะครับผมก็เป็นหน้าลายเพชรนะครับซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามทีเดียวโดยเฉพาะเจ้า Hyundai Stargazer เนี่ยถือว่ามีรูปลักษณ์และรูปโฉมที่น่าสะดุดตาและน่าสนใจเลยทีเดียว โดยในรุ่นที่เราทดสอบนี้ครับจะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับผมซึ่งจะมี เจ็ด ที่นั่งนะครับผมแต่ด้วยออปชันต่างๆที่มีอ่ะไม่ได้แตกต่างจากตัวท็อปอย่างรุ่น หก ที่นั่งเลยนะครับผมโดยราคาค่าตัวของรุ่นรองท็อปรุ่นนี้อยู่ที่ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ซึ่งถือว่าราคาอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่สูงไม่ถูก จนเกินไปนะครับผมเมื่อเทียบคู่แข่งในท้องตลาดนะครับผมซึ่งบางค่ายอาจจะมีราคาถึงล้านเลยนะครับหรือตัวถูกสุดอาจอยู่ที่ เจ็ดแสน โดยราคาเริ่มต้นของ Stargazer รุ่นแรกนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ต้องการดีไซน์หรือรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมเจ้า Hyundai Stargazer เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับในส่วนของล้อนะครับผมจะมีให้เลือกอยู่สองรูปแบบนะครับผมโดยจะเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วเท่ากัน ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับจะเป็นล้อลายห้าแฉกนะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่นรุ่นท็อปหรือรุ่นรองท็อปนะครับผมจะเป็น ลายดาวนะครับผมซึ่งเป็นลายที่มีเอกลักษณ์ของทาง Hyundai นั่นเองโดยมีการตัดรมดำนะครับผมซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของพื้นที่ใช้สอยนะครับหรือขนาดของตัวรถเนี่ยก็ถือว่ามีขนาดถ้าเทียบกับ Xpander แล้วเนี่ยเจ้า Hyundai Stargazer นะครับจะมีขนาดที่สั้นกว่ามา สิบสาม เซนแต่ใน สิบสาม เซนที่ว่านี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างหรือพื้นที่ใช้สอยภายในนะครับผมซึ่งจะเป็นเรื่องของกันชนหน้าของตัว Xpander ที่มีความยาวมากกว่านั่นเองนะครับทำให้พื้นที่ใช้สอยของเจ้า Stargazer เนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าคู่แข่งในตลาดเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้นะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับผมก็จะเป็นด้านท้ายโดยในส่วนของไฟท้ายนะครับผมก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมกับสัญลักษณ์ตัว H นะครับผมซึ่งมีเป็นสัญลักษณ์ตามแบบฉบับของ Hyundai นะครับผมซึ่งเป็นโลโก้ตัว H นั่นเองในชุดของไฟท้ายนะครับซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ดูสะดุดตาเลยทีเดียวนะครับโดยในส่วนของ Stargazer นะครับจะมีให้เลือกหมดสี่รุ่นนะครับผมโดยรุ่นท็อปสุดจะเป็นรุ่นเบาะที่นั่งหกที่นั่งซึ่งเป็นเบาะแบบ captain seat ตรงบริเวณแถวสองนะครับซึ่งสามารถเดินทะลุผ่านตรงกลางได้ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแรกในกลุ่มรถ Mini MPV นะครับที่มีเบาะสไตล์แบบ captain seat นะครับผมซึ่งรุ่นอื่นไม่มีนะครับแต่ถ้ารุ่นรองลงมาก็จะเป็นแบบเจ็ดที่นั่งทั่วไปนะครับผมซึ่งในตัวของเบาะที่นั่งเนี่ยถือว่าให้การตอบสนองการนั่งได้อย่างค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวโดยเฉพาะแถวสามเนี่ยถ้าคนสูงมา หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็ยังถือว่านั่งได้อยู่นะครับซึ่งถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างตรงตัวทีเดียวสำหรับเจ้า Hyundai Stargazer คันนี้นะครับผมนอกจากนี้นะครับในตัวของเบาะนะครับสามารถพับเรียบได้นะครับผมซึ่งเป็นการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยด้านหลังได้เป็นอย่างดีนะครับผมแล้วนอกจากนี้นะครับเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆที่มีอยู่ในเจ้า Stargazer เนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นกว่าคู่แข่งท้องตลาดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ Lane Keeping หรือ Adaptive Alert นะครับผมก็มีมาให้ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงระบบ อาร์ ที ดับเบิลยู ซี เวลาถอยหลังมีระบบเบรกช่วยรวมถึงระบบช่วยเตือนและพร้อมเบรกฉุกเฉินนะครับผมเวลามีอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนะครับซึ่งจะทำงานที่ความเร็วต่ำกว่า หกสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าตรงนี้ก็มีมาให้อีกด้วยนะครับผมนอกจากนี้เรื่องฟังก์ชันต่างๆหรือความระบบความปลอดภัยต่างๆก็มีมาให้อย่างครบครันนะครับรวมถึงระบบจุกจิกอย่าง Wireless Charging อะไรก็มีมาเป็นออปชันเสริมเพิ่มขึ้นมาในเจ้ารถรุ่นนี้ถือว่าเจ้า Hyundai Stargazer ก็เป็นถือว่าเป็นรถ Mini MPV อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการขับขี่นะครับผมขอเจ้า Hyundai Stargazer นะครับที่เราลองขับมานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้เรามาขับขี่ในเจ้า Stargazer นะครับผมรถ MPV ขนาดเล็กจากทาง Hyundai ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ในการที่เป็น Hyundai ได้เอารถรุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานะครับโดดเด่นด้วยการที่มีรุ่นหกที่นั่งนะครับซึ่งตรงกลางเนี่ยเป็นแบบ captain seat นะครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นเดียวที่มี captain seat นะครับผมในรุ่นรถของ Mini MPV นี่นะครับผมเจ้า Stargazer เนี่ยถือว่ามีการออกแบบภายในที่ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะครับผมอาจจะไม่ได้ดูหวือหวานะครับแต่ก็มีความเรียบหรูได้เป็นอย่างดีมีการออกแบบช่องการใช้งานต่างๆไว้อย่างมากมายนะครับผมโดยเฉพาะช่องใส่แก้วน้ำครับผมซึ่งมีถึงสามสิบเอ็ดตำแหน่งเลยทีเดียวซึ่งตรงจุดนี้ถือว่ามีช่องไว้ใส่แก้วอะไรเงี้ยมากมายเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับ จุดลูกเล่นต่างๆมากมายเลยครับผมอย่างเวนตรงนี้นะครับก็สามารถเปิดเป็นช่องลับได้นะครับซึ่งถือว่าเออ มีการออกแบบดีไซน์ที่ค่อนข้างดีและตรงนี้นะครับผมก็สามารถวางมือถือวางกระเป๋าตังค์หรือของอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับผมรวมถึงตรงหน้าผู้โดยสาร ด้านซ้ายนะครับผมก็มีพื้นที่สำหรับไว้วางของได้อีกต่างหากนะครับแล้วในการออกแบบและดีไซน์เนี่ยครับผมตัวหน้าปัดเนี่ยจะเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด สี่จุดสอง นิ้วแสดงผลต่างๆเป็นตัวเลขนะครับซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ดูน่าสนใจเลยทีเดียวส่วนในหน้าจอตรงกลางนี้เป็นระบบบางความบันเทิงนะครับผมขนาด แปด นิ้วนะครับซึ่งรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ที่สำคัญนะครับผมสามารถเชื่อมต่อโดยใช้ระบบบลูทูธได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นะครับผมโดยไม่ต้องใช้สายเสียบซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่มีอยู่ในเจ้า Hyundai Stargazer คันนี้นะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนชุดแอร์นะครับผมก็มีการออกแบบมาได้ดู เรียบหรูเลยทีเดียวนะครับผมโดยเป็นระบบดิจิตอลนะครับอยู่บริเวณนี้นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของ Wireless Charging นะครับมาให้อีก ด้วยนะครับผมพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องไฟไฟ สิบสอง โวลต์นะครับก็มีมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็มีการออกแบบดีไซน์เป็นแบบสี่ก้านนะครับผมซึ่งถือว่ามีความออกแบบได้ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนี้ระบบฟัง multifunction ต่างๆนะครับก็มีมาให้อย่างครบครันนอกจากนี้ครับผมก็ใน Hyundai Stargazer ก็จะมีระบบ Lane Keeping นะครับผมซึ่งจะช่วยควบคุมรถให้อยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็มี Lane Assist นะครับผมซึ่งป้องกันไม่ให้รถออกนอกจากเลนซ้ายขวานะครับซึ่งจะมีการควบคุมโดยผ่านตัวกล้องหนึ่งตำแหน่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมซึ่งใช้ในการจับควบคุมระบบต่างๆนอกจากนี้นะครับระบบ Lane Keeping แล้วก็ Lane Assist เนี่ยจะทำงานเมื่อความเร็วเกินหกสิบกิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดความเร็วไม่ถึงนะครับตัวระบบก็จะขึ้นเป็นแถบสีขาวนะครับผมไม่ทำงานแต่เมื่อเราความเร็วถึงหกสิบขึ้นไปถึงสองร้อยกิโลเมตรเนี่ยก็จะทำงานปกติเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับผมในเจ้า Hyundai Stargazer ก็จะมีเรื่องระบบความปลอดภัยอย่างระบบช่วยเตือนพร้อมเบรกฉุกเฉินให้นะครับผมแต่จะทำงานที่ความเร็วต่ำกว่าหกสิบกิโลเมตรนะครับผมใช้ในกรณีที่ว่าขับรถในเมืองแล้วมีคนตัดหน้าหรือมีเราเผลอเลออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมระบบก็จะช่วยเบรกให้นะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option ที่ช่วยเหลือความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้นะครับจะมีระบบช่วยในเรื่องของการถอยหลังอย่าง อาร์ ที ซี เอ นะครับผมซึ่งจะช่วยเวลาเอิญเวลาเราถอยรถออกมานะครับมีรถมานะครับผมซึ่งในเจ้า Hyundai Stargazer เนี่ยทำหน้าที่ในการเบรกให้อีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าให้มาอย่างครบครันเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Hyundai นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับจากที่เราลองขับเนี่ยเจ้า Hyundai Stargazer เนี่ยมาเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผมซึ่งให้พลังงานอยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้ากับแรงบิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ ไอ ซี วี ที นะครับผม โดยระบบเกียร์ ไอ ซี วี ที เนี่ยจะแตกต่างจากระบบเกียร์ ซี วี ที ทั่วไปคือ ไอ ซี วี ที เนี่ยจะเป็นระบบใช้โซ่เป็นแทนสายพานนะครับ ซึ่งจะได้เรื่องของความทนทานที่ดียิ่งกว่าระบบสายพานใน ซี วี ที ทั่วไปนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นในเจ้า Stargazer ในความเรื่องทนทานในการใช้งานนะครับผม จากที่ลองขับเนี่ยเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซี ซี เนี่ยก็ถือว่าให้การตอบสนองค่อนข้างดีนะครับผม ซึ่งถือว่าถ้าในกลุ่มเดียวกันเนี่ยถือว่ามีความกระฉับกระเฉงมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นอกจากนี้นะครับผมตรงเวนด้านล่างนี้ก็จะมีการปรับเรื่องโหมดได้ถึง สี่ โหมดนะครับผม โดยจะมีเป็นโหมด Eco นะครับผม Normal นะครับ แล้วก็ Sport นะครับผม แล้วก็ Smart นะครับ ซึ่งในโหมด Sport เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของคันเร่งที่ค่อนข้างติดเท้ามากยิ่งขึ้นทำให้การตอบสนองของรถเนี่ยทำได้ยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนในระบบ Smart ก็คือจะมีกล่องสมองกลนะครับ ช่วยพิจารณาการขับขี่ของเราว่ามีสไตล์แบบไหนนะครับผมเพื่อให้การขับขี่ออกมาได้อย่าง smooth มากที่สุดนั่นเองนะครับผมก็มีมาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับกับเจ้า Hyundai Stargazer คันนี้ครับจากที่ลองขับนะครับผมช่วงล่างของเจ้า Hyundai Stargazer เนี่ยถือว่าให้ความนุ่มนวลที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับและสิ่งที่โดดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องการเก็บเสียงนะครับจากที่เราลองขับเนี่ยที่ความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวนะครับสำหรับเสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยเข้ามาสู่ห้องโดยสารภายในนะครับผมสิ่งที่ทำให้เจ้า Stargazer มีความเงียบก็คือเนื่องจากทาง Hyundai ได้มีการใช้โฟมมาตามจุดต่างๆ แล้วก็มีใช้วัสดุเก็บเสียงนะครับผมมาเสริมเพิ่มเข้าไปตามส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบังโคลนหรือตัวบริเวณหลังคาหรือแผงซับต่างๆนะครับผมเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอก ส่งผลทำให้เจ้ารถ Stargazer มีความเงียบค่อนข้างมากเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับรถคู่แข่งหลายๆค่ายนะครับผมถือว่าตรงจุดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อโดดเด่นที่มีอยู่ในเจ้า Hyundai Stargazer คันนี้นะครับผมส่วนใน handling การขับขี่ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมพวงมาลัยก็ถือว่าให้น้ำหนักที่ค่อนข้างดีนะครับในเวลาที่เราวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับผมส่วนในวิ่งช้าๆอาจจะมีความรู้สึกว่ามันหนักมากไปหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานนะครับส่วนในการเข้าโค้งเนี่ยพวงมาลัยถือว่าเฉียบคมพอสมควรเลยทีเดียวระบบเบรกก็ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับถ้าจากลองเบรกแล้วเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้าง smooth พอสมควรเลยทีเดียวนะครับและจากที่เราลองมาขับที่ภูเก็ตแห่งนี้นะครับผมซึ่งค่อนข้างมีแดดค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับผมจากการขับขี่เนี่ยรถที่เราใช้งานในการทดสอบนี้นะครับผมไม่มีการติดฟิล์มนะครับและรวมถึงกระจกที่มีค่อนข้างเยอะในตัวรถเนี่ยแต่ระบบแอร์เนี่ยถือว่าทำงานได้อย่างเพียงพอและค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับซึ่งซึ่งจุดนี้ถือว่าทาง Hyundai ออกแบบมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนอกจากนี้นะครับผมในเจ้า Hyundai เนี่ยก็ยังมีแอร์บริเวณหลังคานะครับผม ให้สับถ่ายทอดให้สู่แถวสองและแถวสามอีกด้วยนะครับตรงจุดนี้ก็ทำให้ความเย็นห้องโดยสารเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในตอนหน้าและตอนหลังนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ลองขับเจ้า Hyundai Stargazer ไปนะครับ เราบอกได้เลยว่าเจ้ารถคันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยทีเดียว โดยโดยเฉพาะในส่วนของหน้าตานะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็คือชอบเลย คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะครับผม รวมแต่สิ่งที่โดดเด่นในเจ้า Stargazer คันนี้ก็คือเรื่องของภายในนะครับผมที่มีภายในที่ค่อนข้างกว้างครับ แล้วก็มีเรื่องเบาะที่แตกต่างจากในรถ segment เดียวกันนะครับ โดยมีตัว หก ที่นั่งซึ่งเป็น Captain Seat ในแถวสองเนี่ยมาเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้ที่ต้องการนะครับ ตรงจุดนี้ครับที่เป็นจุดที่น่าสนใจของ Stargazer ในส่วนของขุมพลังนะครับที่เราได้ลองขับกันกับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า กับแรงบิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร กับเกียร์ ไอ ซี วี ที นะครับผมที่เราลองแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นรถที่ให้การขับขี่ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับ segment เดียวกันที่เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ในกลุ่ม Mini MPV เนี่ยเจ้า Stargazer เนี่ยถือว่าให้เครื่องยนต์และ performance และสมรรถนะในการขับขี่ที่ค่อนข้างสูงกว่าค่ายอื่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม โดยเฉพาะในเรื่องของเกียร์ ไอ ซี วี ที นะครับผมที่โดดเด่นกว่าเกียร์ ซี วี ที ปกติก็คือในระบบของระบบสายพานนะครับผมในตัว ซี วี ที ทั่วไปเนี่ยอาจจะมีการสึกหรอได้ง่ายกว่า แต่ในเจ้า Hyundai Stargazer เนี่ยได้เปลี่ยนมาเป็นระบบ ไอ ซี วี ที ซึ่งเป็นแบบโซ่นะครับซึ่งจะมีความทนทานมากกว่านั่นเองนะครับทำให้การใช้งานหรือการ รองรับแรงม้านะครับผมทำงานได้ดีกว่าในชุดเกียร์ของ ไอ ซี วี ที นั่นเองนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะถือว่าทำให้เจ้า Stargazer เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องการขับขี่ได้ค่อนข้างดีกว่านั่นเองนะครับนอกเหนือจากในเรื่องของความกว้างขวางแล้วก็เรื่องของขุมพลังแล้วเนี่ยสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของการเก็บเสียงนะครับโดยเจ้า Hyundai Stargazer เนี่ยมีการเก็บเสียงที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว จากที่เราได้ลองขับกันมาเนี่ยครับผมถือว่าให้ความเงียบเนี่ยถ้าเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดเนี่ยถือว่าตรงนี้อาจจะโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Hyundai Stargazer คันนี้สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe ทีมงาน Talk Channel ด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคราวหน้าเราจะมีรถรุ่นไหนมาให้เพื่อน อ่าได้ดูกันอีกนะครับผมไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ